สวัสดีตอนกลางวันแสกๆนะคะคุณผู้ชม <laughs> ฟ้าหลัวนะวันนี้อากาศแปลกๆร้อนตะบี้ตะบันช่วงนี้ สงสัยจะมีฝนตกที่อื่นนะคะอุณหภูมิแถวบ้านเรานี่ก็เลยลดลงแต่ว่ายังไม่มีฝน เห็นข่าวพยากรณ์ว่าจะมีพายุฤดูร้อนอีกระลอกหนึ่งนะช่วงนี้ก็จะมารีวิวสแลนบังแดดให้กับพืชผักของเรานะคะ เพราะว่าหน้าร้อนประเทศไทยเนี่ยมันโหดร้ายเกินไปนะคะสำหรับเฉพาะผัก เมืองหนาวผักที่ผักที่ชอบแสงแต่ไม่ชอบความร้อนนะคะสงสารนะคะตอนกลางวันนี่ก็โอ้ยสลดห่อเหี่ยวเศร้าสลดหดหูนะคะ อ่าอันนี้เป็นสแลนสีเงินกรองแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สั่งซื้อออนไลน์มานะ แต่ถ้าเป็นแถวบ้านนี่ก็จะมีเฉพาะเฉดสีเขียวกับสีดำซึ่ง เราไม่ค่อยชอบนะชอบสี แบบนี้มากกว่ามันจะดูดูสวยดูสบายตาแล้วก็กรองแสงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คิดว่ากำลังดีนะคะอย่าลืมว่าพืชผักของเรานี่ยังต้องการแสงในการสังเคราะห์แล้วก็ปรุงอาหาร ถ้าแสงน้อยนี่ก็พืชเจริญได้ไม่ดีนะแต่ถ้าแสงเยอะเกินไป บวกกับความร้อนอบอ้าว อันแสนโหดร้ายของ <laughs> หน้าร้อน summer ของประเทศไทยเนี่ยมันก็ เขาก็จะไม่ไหวนะคะใบเขาก็จะเหี่ยวจะเหลืองจะแห้งจะไหม้แดดนะเราก็เลย ต้องใช้ตัวช่วย คิดว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่กำลังดีผู้ชมเนี่ย อันนี้ทำโซนข้างกำแพงหน้าบ้านการกางสแลนนี่ใครๆก็ทำได้นะคะแต่ว่าผู้ช่วยนี่ก็จะดีอันนี้ก็ให้แม่บ้านเขาช่วยขึงช่วยดึงเพราะว่าถ้าทำคนเดียวแล้วมันจะไม่ตึงนะคะมันก็จะหย่อนเนาะในโซนที่ใกล้สิ่งก่อสร้างหรือว่าต้นไม้เนี่ย ก็จะดีเลยพยายามฝากนะคะ คำว่าฝากนี่ก็คือเนี่ยเอาลวดหรือว่าเชือกเนี่ย ไปขึง เสาหรือว่าอ่าระแนงรั้วหรือว่าต้นไม้เนี่ยขึงให้ตึงไว้ก่อนนะคะแล้วก็โยงมาหาสแลนของเราเนี่ยมันก็จะมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นแล้วก็ มันจะง่ายขึ้นนะคะดูอันนี้ก็ใช้ลวดนะคะ ถ้าไม่มีลวดนี่ก็ใช้เป็นเชือกก็ได้นะคะนะที่ชาวบ้านก็ทำง่ายๆก็จะเอาเชือกร้อยเหมือนเย็บผ้านะคะร้อยเป็นตะเข็บห่างๆไว้ เพื่อที่มันจะได้ดึงให้ตึงเนาะ เชือกนี่ก็จะยึดสแลนให้ตึงอีกทีหนึ่ง ในของเราก็เอาลวดร้อยนะ เอาลวดร้อยเข้ากับเนี่ยสแลนเนี่ยอันนี้เป็นไอเดียของคุณแม่บ้านเขาแล้วก็เอิงก็เข้าท่าอยู่แล้วก็ดึงเวลาดึงหัวท้ายให้ตึงเนี่ยสแลนก็จะตึงไปโดยอัตโนมัติอ่ะฝั่งนี้ไม่ได้ร้อยนะคะคิดไปทำไปเนาะท้องสแลนเนี่ยเวลาโดนน้ำฝนหรือว่าลมแรงๆมันจะปลิวสะบัดก็เลย ต้องหาเชือกอันนี้เชือกเป็นอันนี้เป็นสายไฟเคเบิลที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะเอามายึดกับเสาเนี่ยให้มารองรับไอ้สแลนอีกทีหนึ่งทำเป็นช่วงๆนะทุกสองเมตรเนี่ยที่มี เสาเป็นแลนด์มาร์คอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ฝั่งนี้ก็มายึดกับต้นลีลาวดี นะคะ ขึงลวดให้ตึงๆไว้ผืนนี้หนึ่งคูณสิบเมตรนะคะ หน้ากว้างหนึ่งเมตร ยาวสิบเมตร แล้วก็ไม่ได้ตัดนะ เพราะว่าตัดให้เต็มเลยก็ยาวไปนี่ อ่ะเราก็ได้สแลนแล้วนะคะ ทีนี้ก็ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็น คลองระบายน้ำพอดิบพอดีนะคะ เป็นโรงเรือนต้นทุนต่ำแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็น open air นะ <laughs> ก็ปลูกให้เลียนแบบธรรมชาติที่สุดนะคะ เพราะบ้านเราก็ต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะ อากาศก็จะถ่ายเทสะดวกแล้วก็ไม่ค่อยร้อนอบอ้าวมาก แต่ว่า
เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แถวๆนี้แล้วก็
เคลเอากระถางผักเคลต่างๆนานามาลงแล้วค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะ พยาบาลปลูกผักวันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย